กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจ มีเคล็ดลับการสร้างความมั่งคั่ง ร่ำรวย แบบรวยเร็ว รวยทันใจ รวยทันที มาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา โดยการให้บอกกับตัวเอง ในทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยนำทางลูกให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งออกไปจากตัวลูก โดยผ่านสติสัมปชัญญะขั้นสูง ออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิต ด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์ เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้าง ผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูก กลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิต และวิญญาณอยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยมชั้นยอด ที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิต อย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูกอย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโต และพบอิสระภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา โดยการให้บอกกับตัวเอง ในทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยนำทางลูกให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งออกไปจากตัวลูก โดยผ่านสติสัมปชัญญะขั้นสูง ออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิต ด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์ เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้าง ผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูก กลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิต และวิญญาณอยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอด ที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิต อย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูกอย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโต และพบอิสระภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา โดยการให้บอกกับตัวเอง ในทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยนำทางลูกให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งออกไปจากตัวลูก โดยผ่านสติสัมปชัญญะขั้นสูง ออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิต ด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์ เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้าง ผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูก กลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิต และวิญญาณอยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอด ที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิต อย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูกอย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโต และพบอิสระภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา โดยการให้บอกกับตัวเองในทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยนำทางลูกให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งออกไปจากตัวลูก โดยผ่านสติสัมปชัญญะขั้นสูง ออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิต ด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์ เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้าง ผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูก กลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิต และวิญญาณอยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอด ที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิต อย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูกอย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโต และพบอิสระภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ นี่คือการสร้างจำนวนเงินในสนามพลังงานจิตของเรา โดยการให้บอกกับตัวเองในทุกคืนวันดังนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยนำทางลูกให้ถูกต้องเสมอ ให้ลูกได้คิดถูก พูดถูก ทำถูก คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ถูกที่ ถูกเวลา ถูกคน ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีสติในการระลึก ก่อนจะคิด ก่อนจะพูด ก่อนจะทำสิ่งใด ขอให้ทุกสิ่งออกไปจากตัวลูก โดยผ่านสติสัมปชัญญะขั้นสูง ออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ชีวิต ด้วยความสุข สบาย เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ลูกได้ใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทำอาชีพมหัศจรรย์ เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับตนและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณกฎแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของจักรวาล ขอบคุณพระเมตตาของผู้สร้าง ผู้ทรงคุณอนันต์ ขอบคุณระบบอัจฉริยะอนันตภาพของจักรวาล ที่ยังคงส่งสิ่งที่เหมาะสมกับลูก กลับมาให้ลูกเสมอ ขอบคุณที่วันนี้ลูกได้ดำรงสนามพลังกายจิต และวิญญาณอยู่กับพลังงานชั้นเยี่ยม ชั้นยอด ที่ทำให้ลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับชีวิต อย่างดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอเปิดช่องทางให้เงิน ทรัพย์สิน ชื่อเสียงด้านดี ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักที่ยอดเยี่ยม จิตใจที่เปี่ยมเมตตา ได้หลั่งไหลเข้าสู่ตัวลูกอย่างไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้อง สุจริต ถูกศีลธรรม และเป็นเครื่องมือนำพาให้ลูกดำรงกายนี้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นำพาจิตวิญญาณเจริญเติบโต และพบอิสระภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ อันนี้เป็นการอธิษฐาน self talk กับตนเอง เพื่อเป็นกรอบพลังงานขั้นสูงที่อยู่กับเรา นำพาเตือนสติ มอบเส้นทางที่ถูกต้องให้กับเรา ในทุกๆวัน เราจะมีการพลั้งเผลอ ในทุกๆวัน เราจะมีการชดใช้กรรมเก่า ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ช่วยชี้นำทางที่ถูกต้องให้ยังอยู่ในเส้นทาง ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ขอกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากยานแม่ปรินแก้ววัชรพล แห่งรายการรวยเฮงเก่งดี มาณที่นี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ หลังจากที่เพื่อนๆรับฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ แล้วนำไปปฏิบัติต่อเนื่อง 21 วัน เพื่อนๆจะสามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลง สัมผัสถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวยที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวค่ะ